วันนี้อยู่โรงหนังกันนะคะสวัสดีค่ะทุกคน จะพาไปดูว่าโรงหนังอังกฤษเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ ผู้คนค่อนข้างเงียบนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูหนังกัน วันนี้บริเวณโรงหนัง คนมีความสุขนี่คือคนมีความสุข <laughs> Oh, what you doing, Maria? อันนี้เราเป็นไอ้นี่หมดแล้วนะคะทุกคน เราซื้อสวัสดีนะคะทุกคน เขาก็จะมีเป็นตู้อย่างนี้มากกว่าแล้วนะคะเพื่อน ขายกันอย่างนี้ อาหารก็นี่ค่ะ ดูดูดู บรรยากาศรอบๆ จะมีไอติม จุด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  มาเรียกมา Just holiday. What is one mean? The small one.
Oh no, that's somebody else's.
Oh. <laughs> Oh my God. The Coke so big.
Lost it. Like it lost to drink.
<laughs> You're not gonna eat nothing. <laughs> ประมาณนี้ What alcohol they got? Ah, it's fun for children. Should we go to alcohol? <laughs> เขามีเหล้าขายด้วย โอ้ Coke Zero, Coke Zero so big. นี่นะคะหน้าตาใหญ่มาก Coke Zero.
Yeah, Maria.
Maria carry that so big. Oh gosh. <laughs> Let's go, let's go. What one we going to today? Coke Zero. Hi, go to movie, Maria. They have straw. Don't do that, please. โอ้ย รอไม่ไหวแล้วเว้ย คนบางคน เอาไปนี่กันค่ะโรงหนังโรงหนัง เข้าโรงหนังกัน เดี๋ยวนี้ใช้ระบบสแกนนะคะ เวลาเรา book ออนไลน์ มืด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 
Might be loud in here.
ไป come on, come on ไปละไป Oh no.
นี่คือห้องน้ำนะจ๊ะ ถ้าคุณมาเห็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ เป็นเรื่องปกติเลยนะจ๊ะ เป็นเรื่องปกติมาก สกปรกสุดๆนี่คือห้องน้ำหลายๆห้องก็ไม่แตกต่างกันหรอกค่ะ
How you pay matters.
ดูหนังเสร็จแล้ว บรรยากาศข้างๆรอบๆ